สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับร้าน108ซ่อมคอมนะครับเนาะมื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกับ งานอัปเกรดนะครับอัปเกรดเป็น Acer นะครับเนาะ Acer Aspire 4720Z นะครับเนาะ เครื่องนี้ของลูกค้านะครับมันช้านะครับ อายุการใช้งานก็12 ปีนะครับแต่ปี51นะครับแต่ปี51นะครับเนาะลูกค้าว่ามันอืดแต่ว่ามันก็ยังเปิดติดอยู่ เพิ่นก็เลยมาปรึกษา ผมก็เลยให้คำแนะนำว่าลองอัปเกรดเป็น SSD ในตัวนี้นะครับนะผมก็เปลี่ยนเอาใส่เรียบร้อยแล้วก็ เพิ่มแรมนะครับเนาะเพิ่มแรมเข้าไปให้ประสิทธิภาพในการทำงาน ในการบูต Windows หรือว่าเปิด โปรแกรมต่างๆ ให้มัน smooth หรือว่า เร็วขึ้นนะครับเนาะ ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับ เครื่อง 11 ปี ขออภัยครับ 12 ปีครับ จาก บูตนะครับเกือบ 3 นาทีนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 30 วิโดยประมาณนะครับ โอเคครับผม ตัวนี้นะครับลูกค้าเพิ่นก็ผมก็แนะนำนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ใส่นะครับ นี่คือตัวเก่านะครับ เป็นธรรมดานะครับของ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น จานหมุนนะครับข้างในมันจะเบิร์นคล้ายๆกับแผ่นซีดีนะครับ โดนๆไปมันก็มีการเสื่อมสภาพ มีการถดถอยของอุปกรณ์นะครับเนาะบ่ว่า อิหยังทั้งสิ้นนะครับเนาะ แล้วก็นี่ครับเอามาใส่ตัวนี้นะครับเนาะเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นกล่องนะครับกล่องใส่ external นะครับเนาะกล่องใส่ตัวนี้ละเองกล่องใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับเป็น external hard disk มันจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับเนาะ ใส่นะครับ แล้วก็จะมีสายเสียบเข้าไปนะครับเนาะ โอเคครับสำหรับผู้ใดสนใจอยากจะ สอบถามหรือว่าอยากจะอัปเกรดนะครับ โน้ตบุ๊กมีปัญหา นะครับเนาะลงโปรแกรมหรือว่า วางระบบ คอมพิวเตอร์ต่างๆ ก็สามารถทักสอบถามมาได้นะครับเนาะมื้อนี้ก็โอเคครับ ปิดงานสำหรับเครื่อง Acer Aspire นะครับเนาะก็ขอบคุณครับที่รับชมคลิป